รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปั้นนวัตกรรม โพสไบโอติกเบอร์รี่ การันตีเหรียญทองเวทีนานาชาติประเทศไต้หวัน
คณะเทคโนโลยีการเกษตร ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือ มทร.ธัญบุรี ได้พัฒนาเครื่องดื่มสุขภาพ โพสไบโอติก จากมัลเบอร์รี่ ที่ผสานเทคโนโลยีการหมักจุลินทรีย์เข้ากับวัตถุดิบทางการเกษตร การันตีผลงานด้วยรางวัลเหรียญทองในงานเกาสง International Invention and Design Expo สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองเกาสง ประเทศไต้หวัน และรับรางวัลพิเศษ Special Prize Award จากประเทศเกาหลี ดอกเตอร์พีรพงศ์ งามนิคม จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร และดอกเตอร์ศิริรักษ์สุรินทร์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อธิบายว่า งานวิจัยนี้มุ่งสร้างความแตกต่างให้ตลาดเครื่องดื่มผลไม้ ด้วยการประยุกต์แนวคิด โพสไบโอติก ซึ่งหมายถึงสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นกรดไขมันอิสระ หรือกรดอะมิโน ที่จุลินทรีย์ผลิตขึ้นจากกระบวนการหมัก ร่างกายจึงสามารถดูดซึมและใช้ประโยชน์ได้ทันที โดยช่วยกระตุ้นระบบคุ้มกัน ระบบขับถ่าย และปรับสมดุลร่างกาย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยตามปกติ ทีมวิจัยเลือกใช้จุลินทรีย์แบบผสมของกลุ่มที่ผลิตกรดแลคติก โดยมีจุลินทรีย์ตัวหลักอย่าง แลคโตบาซิลลัส แพนทารัม เนื่องจากมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของสารต้านอนุมูลอิสระขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง และเพิ่มระดับสารสำคัญในตระกูลเบอร์รี่ให้สูงขึ้น อีกทั้งยังนำแนวคิดการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามาประยุกต์ใช้โดยการนำกากมันเบอร์รี่ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากการผลิตน้ำมันเบอร์รี่ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์มันเบอร์รี่ กลุ่มสวนชนาพัฒน์จังหวัดปราจีนบุรี มาเป็นวัตถุดิบหลักในการหมัก เป็นการลดของเสียและเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ โดยหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีอยู่ที่กระบวนการผลิตให้เหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อยและ เอส เอ็ม อี เพราะมีต้นทุนที่ไม่สูง แต่ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสูงและปลอดภัย อีกทั้งยังคงรักษาคุณค่าทางโภชนาการและสารโพสไบโอติกไว้ครบถ้วน ทำให้ผลิตภัณฑ์สามารถเก็บรักษาได้นานถึง หนึ่ง ปีที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งนานกว่าเครื่องดื่มหมักทั่วไปที่เก็บได้เพียง เจ็ดถึงสิบสี่ วันในอุณหภูมิการแช่เย็น เครื่องดื่มโพสไบโอติกมันเบอร์รี่ มีรสหวานอมเปรี้ยว สดชื่น ไม่มีน้ำตาล และใช้สารทดแทนความหวานแทนน้ำตาล อีกทั้งยังให้คุณประโยชน์สำคัญ สาม ด้าน ได้แก่ สารต้านอนุมูลอิสระเพื่อชะลอวัย สารโพสไบโอติกช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และปรับสมดุลร่างกาย และไฟเบอร์ ช่วยส่งเสริมระบบขับถ่าย เน้นกลุ่มผู้บริโภคผู้หญิงวัยรุ่นจนถึงวัยทำงาน ที่ชอบทานน้ำผลไม้ และอยากได้สารที่เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ทำให้ผิวพรรณดี นอกจากนี้ผู้บริโภคทั่วไป รวมถึงผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับประทานได้ ปัจจุบันเครื่องดื่มโพสไบโอติกจากมันเบอร์รี่ เตรียมวางจำหน่ายภายใต้แบรนด์เมเบอรี่ ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูป ผลิตภัณฑ์มันเบอรี่ กลุ่มสวนชนาพัฒน์จังหวัดปราจีนบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก สถาบันวิจัยและพัฒนา มทรธัญบุรี วันธนาบุญประเสริฐ วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ